อย่าปล่อยมาสุดปลาย ถ้าปล่อยมาสุดปลายปุ๊บผมตรงนี้มันจะแบบยุ่ยนอกปะ ปล่อยให้มันประมาณครึ่งหนึ่งโอเคพอแล้วก็ล็อกไว้หยิบไดร์มา สปอตไลท์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาเรียนไดร์ผมนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยให้พี่ดรีมเนี่ยสอนสระเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ step ต่อไปก็จะเป็นการเรียนไดร์ผมนะครับ ก็เลยจะพาทุกคนมาดูวิธีการไดร์เนี่ยเขาไดร์กันยังไงนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านดรีมดรีมซาลอนเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็จะเป็นพี่ดรีมนะครับดรีมดอเด็กรอเรือ <laughs> ดรีมนะครับ
เราเด็กรอเรือสลีบอมาดีมดีมดีมซาลอน
โอเค
อย่าไปลนอย่างเงี้ย ลูกค้าร้อนหนังหัว ประมาณแค่ลนมาอย่างเงี้ย ให้ห่างๆอย่าไปจี้
คือเราต้องหันปลายปากไดร์เนี่ยให้ให้ลมมันเป่าออกมาหาตัวเราไม่ได้เป่าเข้าหนังหัวลูกค้าอ่า
ใช่ ไม่ได้เป่าเข้าลงหัวลูกค้าถูกเนี่ยเป่าลงมา
ลูกค้าจะได้ไม่ร้อน
เนี่ยเป่าลงมาอย่างเงี้ย เราแบบสายตาเราจะรู้ว่าเฮ้ยเกล็ดผมมันขึ้นเงาอย่างวะถ้ามันเงาเสร็จปุ๊บมันเงาเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่จะเปลี่ยนด้ามพี่เอานิ้วก้อยฝั่งนี้สอดผมไปเลย จับไว้กับไดมันจะคู่กัน แล้วก็หวีสอดลงข้างล่าง แล้วก็ได มาถึงปลายห้ามทิ้งห้ามไดทิ้งนะ เอาใหม่ดู
พี่ดรีมทำแล้วก็สอนไปด้วยดีกว่าทำให้เสร็จไปเลยสอนไปด้วย
อืม อืม เนี่ย อืม หมุน ถึงปลายให้หมุน หมุน แล้วก็มาเก็บช่วงระหว่างกลาง หมุน เห็นไหม เงามากเลย แต่ถ้าคิดเราอยากจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญฉันทำผมมานานพยายามอย่าวางไดร์อย่าวางหวีอย่าวางแปรงบนรถ อืม อย่าไปยุ่งมันท่อที่เราไดแล้วอะ
ท่านี้คือเราไดให้ผมมันเงาเหรอพี่ตอนแรก
ใช่ให้เกล็ดผมมันขึ้นเลยให้มันเงาอ่ะลองสังเกตดิเนี่ยพี่ยังไม่ลนลงมาเลยนะเนี่ย ฝั่งเนี้ยมันไม่เงาถูกปะฝั่งนี้มันเงาเพราะว่าเราฝั่งนี้เรายังไม่ได้ไดเรายังไม่ได้ลนอืม ถามนะพี่เจี๊ยบต้องถามตลอดถามทุกครั้งเวลาเราสอนนะไม่ใช่ยืนมองถ้ายืนมองกลับไปทำไงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่เจี๊ยบไม่ถาม จริงๆไอ้ไอ้ยิ้มมันยังถามหนูเลยเห็นมันนั่งนั่งอย่างนี้เหอะ มันอยู่คุกคีนี่มันถามนะมันถามหนูหนูตอบบางทีหนูไม่รู้หรอกเนี่ยว่าในใจพี่อ่ะเฮ้ยทำไงวะก็หนูก็อ่านออกอ่านไม่ออกหรอกว่าเออว่า จำอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย หมุน ศูนย์ลงมาประมาณศูนย์องศาเนี่ย อะไรเสร็จฝั่งนี้เสร็จปุ๊บจับท่อนี้ เวลาหลังหูเสร็จมายืนฝั่งนี้ เวลาหลังหูเราพยายามตั้งตั้งข้อมือขึ้นตั้งหัวแปรงลงด้ามแปรงขึ้นแล้วก็นี่ลูด
ตั้ง
ลองลองหวีผมดูดิ หวีผมตรงกลางอะ เออ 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 แล้วลองหวีดู
หมุน แปรงกับแปรงกับปากใดต้องมามาประสานกันนะต้องแบบค่อยๆลงมา ผมจะสวยมันจะเงาเห็นไหม แล้วก็มาเก็บช่วงระหว่างแยก แล้วก็มาเก็บ อันนี้มันไม่หนาไม่เป็นไรก็ปล่อย เคสอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าค่อนข้างมีผมแยกมีผมเป็นขวัญถูกปะ เนี่ยมันจะได้ยาก เราพยายามหวีตรงช่วงที่มันเป็นแสกไปฝั่งนู้นเราต้องหวีกลับมาลูก
วีย้อน
ใช่หวีย้อน ไดย้อนกลับมาเลย ดึงกลับมาดึงมาฝั่งนี้ ยกขึ้นเกือบจะเก้าสิบแต่ไม่ต้องเก้าสิบมาก ลน เห็นไหม หนึ่งองศา ฝั่งนี้ เหมือนกัน ลงมา ไดเก็บ ยกขึ้นไปเลย เก้าสิบ ลนให้มันเรียงผมมันดูเงา มาข้างหูจะเป็นอะไรที่ไดยากแล้ว
ทำสอน ถามก็ทำก่อน
ฝั่งนี้เราแบ่งถูกปะเราไดยังไงจะให้มันแยก หยิบฝั่งนี้มาเหมือนกับข้างหลัง
เชื่อมเชื่อม
ถูกต้อง เก็บไป ยืนระหว่างนี้ จะไปยืนหน้าลูกค้า คนกลับมาข้างหลัง ดึงไปข้างหน้าหากใดไปโดนโหนกแก้มลูกค้าร้อน
เราต้องดึงข้างหลัง
ถูกแล้วค่อยไปเก็บงานข้างหน้า เหมือนกัน ลนเสร็จแล้วก็รูดลงมา หมุนแปรง ทำเหมือนกันทุกช่อ แล้วถ้าเจอแบบเคสแบบว่าลูกค้าค่อนข้างสไลด์ข้างหน้ามา สไลด์สไลด์แบบว่าให้มันเป็นแบบงุ้มแบบช่วงเนี้ยมันจะสั้นถูกปะพี่อย่าไดไปแบบนี้นะไดออกไปมันก็จะเป็นเขาควายมันจะกระดกไดยังไงมันก็เป็น
อ่า เราต้องทำยังไง
ใช่พี่ต้องพี่ก็เหมือนที่อยู่ดึงใช่ดึงกลับมาดึงกลับมาแล้วค่อยลงแล้วเวลาลูกค้าแบบส่วนมากสังเกตเลยนะลูกค้าชอบเอาผมมาไว้ข้างหน้า
เหมือนเดิมอ๋อ อ่า อืม
เออ
แล้วมันจะเทไปเองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันจะทิ้งตัวแล้วมันจะดิ่งไปเองเนี่ย เห็นไหม ได้ง่ายตาย ข้อสุดท้ายปล่อยเลย ลูกค้ามีขวัญแล้วก็เอาช่อข้างบนมาเชื่อมกันกับ อันที่เราแบ่ง เสร็จละช่อบนเราจะเก็บงานที่มันยืนระหว่างนี้ระหว่างลูกค้าให้ยืนอยู่เฉย เมื่อกี้หนูได้ไปอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้หนูได้ตรงเข้าหาตัว ปุ๊บ ทำให้ดูใหม่ ในตรงลงมา
โค้ง
ตามหวีให้มันได้รัศมีของมัน ฝั่งนี้เหมือนกัน ทำเหมือนฝั่งนู้นเลย ง่ายมากพี่
อะไรครับ
เนี่ยมันแยก
เออถ้า ถ้าจะหาเรื่องก็ใช้นี่
ถ้าพี่ไม่หยิบช่อตรงเนี้ยมาเชื่อมนะพี่ใดไปเองนะหนูจะบอกเลยว่าตรงเนี้ยแย่
โถ อ่า
อืม
ก็ลองนะ
ปีออกเลยอ่ะ
อ๋อเราต้องเวลาใดต้องดึงช่อข้างหลังติดมันด้วยเหรอพี่
ใช่
ก็เราติดติดไว้ไง
ให้ให้มันมาเชื่อมกันไงเนี่ยพี่ดึงออกมาหน่อยนึงเห็นปะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
พี่ดึงออกมา
ลองใส่แล้วก็ลองถอด
แต่พี่ทำให้ดูช่อนึงก็ได้เนี่ย เนี่ยแต่พี่ไม่เอาอันนี้มา พี่ทำให้ดูช่อหนึ่ง แหกปะ เห็นไหม เนี่ยมันก็จะแหกมันจะเป็นร่อง เพราะว่าหนูไม่ได้หยิบฝั่งนี้มาใดด้วย อืม ยิ่งผมบ๊อบยิ่งไดยากบอกเลย ไม่ใช่ผมสั้นแล้วไดง่ายนะผมยาวไดยากไดง่าย อันนี้หนูหยิบมาละ
ต่างกับเมื่อกี้เลย ต่างกับเมื่อกี้เลยแต่อันนี้
ใช่เห็นปะ ไอ้ยิ้มไอ้บุญมันยังนั่งดูเลย
มันก็เหมือนเราเชื่อมเชื่อมช่อผม
ใช่เหมือนเราตัดผมเชื่อมอ่ะ
อ่า
ทำไมเราตัดผมต้องเอามีไกด์ไลน์เล็กถูกป่ะอันอันเราก่อนปุ๊บเนี่ย
เวลาใดก็เหมือนกัน
ใช่ เสร็จแล้วเราจะจบงานทำไง ดูนะ ลนเหมือนเดิม เอาตูดไดอะ ตูดไดลน
เพื่อ
ให้เก็บผมไอ้ความร้อนถูกปะ เราไดผมอะความร้อนอะแล้วเราจะไล่ลมเย็น
อ่า อ๋อตูดใดมันดูดใช่ป่ะ
มันจะดูดความร้อนออกแล้วมันจะไล่ลมมันจะได้ลมเย็น
อ่า เคยข้องใจนี่แหละว่าทำไมเขาต้องเอาตูด
นี่แหละเดี๋ยวจะบอก
อ่า
สุดท้าย เราดูนะตอนที่เรายังไม่ได้เก็บงานผมไอ้วุ้นมันเป็นไฟฟ้าสถิต เดี๋ยวหนูจะเอาตูดไดลนให้ดู
ไม่ใช่หน้าของใช่ ใช่
ต่างกันปะ
อ่าต่างต่าง
ถ้าจะจำ
ต่างไหม
อันอันนี้อันนี้ไม่ฟูอันนี้ฟู
ถูกปะ
อ่า
ไม่ต้องไปเก็บช่อล่างเพราะเราไดแล้ว เหมือนกันทุกครั้งเก็บงานตรงนี้เสร็จปุ๊บเชื่อมเหมือนเดิม
หายแล้วเหรอ
อ่า
เชื่อมเหมือนเดิม ไล่ลงมาเลย ค่อยๆเดินตามมาเรื่อยๆ เราเสร็จแล้วเราก็ตักลมเย็นพี่เจี๊ยบตักลมเย็นแล้วแบบเอามือสางๆเอาไล่ๆไล่ๆให้ผมผิว แล้วก็ใช้แปรงกระดูกตักอีกทีนึง มันอาจจะดู ยากไปอันนี้คือทำให้ละเอียดแล้วนะ ไม่ต้องใช้ลมร้อนนะ ใช้ลมเย็นตักจากท้ายทอยขึ้นมา เอาลมเย็นไล่ เมื่อกี้หนูตักนี้ฝั่งนี้ก็ตักแบบนี้
เปลี่ยนมือ
ไม่เปลี่ยนหนูไม่ได้เปลี่ยนมือ
เอาเหรอ
แต่หนูแค่ พลิกแพงพลิก
เปลี่ยนท่า
อ๋อเปลี่ยนข้างเปลี่ยนเปลี่ยนทาง
ฝั่ง เมื่อกี้หนูอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
ระหว่างบ่ากับตัว
อืม
ถูกปะ ฝั่งนี้หนูเหมือนกันยืนระหว่างนี้
ยืนตรงตรงช่วงหัวไหล่พอดี
ช่วงหัวไหล่
อ่า
บ่าหรือขา
แต่ฝั่งขวาแบบนี้ไง ฝั่งขวาอย่างนี้
ใช่ ฝั่งขวาอ่ะฝั่งขวาแล้วตัดออกตักแบบนี้ถูกปะ
ซ้าย อืม
มาอย่างนี้
ค่ะ
ตัดฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ เสร็จละ โอเค แล้วก็ใส่น้ำมันให้เขาถ้าลูกค้าค่อนข้างแบบหัวมันมากอะพี่ไม่ต้องไปใส่ใส่แค่ปลายพอ
ไม่ใส่
อืม เออโอเค
ต้องนะ บอกให้ใส่
อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ยิ้มทำให้พี่เจี๊ยบ
แง่ เออ
สลับกัน
แต่ตูดใดเนี่ยมันจะไม่ไม่ผมจะไม่เข้าไปพันอยู่แล้ว
โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เทคนิคและก็ทริคการไดร์ผมจากพี่ดรีมนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ดรีมมากที่มาแชร์เทคนิคให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับซึ่งก็ไม่รู้แหละอนาคตเราจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าทุกอย่างในนี้ก็คือความรู้ที่เอามาแบ่งปันกันนะครับรู้ไว้ไม่เสียหายนะครับยังไงก็รู้เยอะดีกว่าไม่รู้เลยนะครับยังไงก็ให้พี่ดรีมฝากร้านหน่อยครับ
ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านดรีมก็เป็นร้านดรีมซาลอนแอนด์บาร์เบอร์นะคะ ร้านอยู่สุขสวัสดิ์ 84 ค่ะ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนสองพี่น้องนะคะ ก็ลูกค้าที่จะมาใช้บริการก็ฝากรบกวนโทรมาจองคิวก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สี่ สาม สอง ห้า แปด ค่ะ ลูกค้าที่จะมาใช้บริการก็มีที่จอดรถใหญ่นะคะ ด้านหลังค่ะ
ก็ยังไงก็อย่าลืมโทรมาจองคิวกันก่อนนะครับร้านนี้ทำดีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะงานเคมียืดทำสีดัดแล้วก็ส่วนงานตัดผมชายนะครับก็จะเป็นช่างวุ้นนะครับรอบริการทุกคนอยู่ที่ร้านดรีมดรีมซาลอนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ